กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับ ผมมีภาพการใช้ความรุนแรงในการเข้าตัดสินปัญหา จากจุดเริ่มต้นเพียงแค่ขับรถปาดหน้ากันสุดท้ายบานปลายถึงขั้นใช้อาวุธมีดไล่ฟันคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมีการแชร์คลิปกันอย่างแพร่หลายบนโลกโซเชียลเพียงเพื่อหวังเตือนใจผู้คนให้ขับรถด้วยความมีน้ำใจมีสติ อย่าใช้ความรุนแรง ไปชมบทสรุปของคดีนี้กันครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส แอร์เอเชีย อีซูซุ
เห็นรถเก๋งเขาวิ่งตามหลังมาก็ก็โวยวายเปิดประตูลงไปหารถตู้ คนร้องแบบฟันกันได้ฟันกันได้
ฟันไม่โดน
นี่เป็นคลิปภาพเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างหนุ่มขับรถเก๋งกับคนขับรถตู้โดยสารก่อนจะบานปลายไปถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันอย่างดุเดือดโดยฝ่ายคนขับรถตู้มีท่อนเหล็กเป็นอาวุธทำให้หนุ่มขับรถเก๋งสีแดงเดินไปหยิบมีดแล้วบุกเข้าไปไล่ฟันคนขับรถตู้ด้วยอาการโกรธแค้น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่เห็นเหตุการณ์
ฟันไม่โดน
รถตู้อีกคันหนึ่งเขาเขาวิ่งมาผ่านมาหน้าโรงพยาบาลเอาผู้โดยสารลงพอดีเนาะแล้ว ก็สับผลไม้อยู่พอดีเห็นรถเก๋งเขาวิ่งตามหลังมาเขาก็โวยวายเปิดประตูลงไปหารถตู้อีกสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง ชกต่อยกันมาข้างหลังรถตู้อะไรเงี้ย
ฟันไม่โดน
ก็ได้เห็นเขา ตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับเห็นเขาเห็นคนร้องแบบฟันกันได้ฟันกันได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วสักพักหนึ่งมันก็หยุด
ขับรถหนีไปเลยใช่ไหมแล้วคนขับรถตู้เจ็บเยอะไหมครับ
ขับรถหนีไปเลยครับผม รถตู้ก็เห็นหน้าแหกนะ
อ๋อฟันฟันที่หน้าครับ
เห็นหน้าแหก เพราะว่าเห็นเห็นเห็นรอยที่หน้ามันแบบหนังตาปิดลงมาปิดปิดตาข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีที่ผ่านมา ระหว่างที่นายจเด็ดเลขาวนิชอายุ สามสิบสอง ปี คนขับรถตู้สายกรุงเทพสัตหีบ ถูกหนุ่มขับรถเก๋งได้ใช้มีดบุกไปไล่ฟันเข้าที่หน้า แขนและหลังเป็นแผลฉกรรจ์ ก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถหลบหนีโดยไม่สนใจใคร หลังเกิดเหตุตำรวจจังหวัดชลบุรีสืบสวนจนทราบว่ามือมีดเลือดร้อนรายนี้คือนายวิษณุบัวทองคำอายุ สามสิบสอง ปีและศาลได้อนุมัติหมายจับแล้วในข้อหาพยายามฆ่าส่วนสาเหตุนั้นมาจากการขับรถปาดหน้ากันไปมา
คดีระหว่างรถยนต์ตู้กับรถยนต์เก๋ง มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขับรถแซงกัน เมื่อฝ่ายรถยนต์ตู้จอดส่งผู้โดยสาร ฝ่ายรถยนต์เก๋งซึ่งตามมาก็เลยจอดเมื่อรถจอดแล้วก็มีการลงจากรถมาทำร้ายกัน โดยฝ่าย รถยนต์เก๋ง ใช้อาวุธมีดเป็นอาวุธส่วนรถยนต์ตู้ได้ถือท่อนเหล็กเป็นอาวุธ ในทางคดีก็ มีการ ออกหมายจับ คนขับรถยนต์เก๋งความผิดฐานพยายามฆ่าแล้วก็อยู่ขั้นตอนการสืบสวนจับกุม
เหตุทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นใช้อาวุธทำร้ายกันบนท้องถนนไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและส่วนใหญ่มาจากสาเหตุอารมณ์ร้อนและไม่มีน้ำใจต่อกันในการขับรถคดีนี้มีการแชร์คลิปภาพอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลเพื่อย้ำเตือนใจคนในสังคมให้ขับรถด้วยความมีน้ำใจต่อกันและถือว่าเหตุการณ์นี้ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครต้องสังเวยชีวิตจากการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา
มาถึงช่วงรู้เล่ห์ทันภัย เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันภัยสังคม และเล่ห์เหลี่ยมโจร วันนี้นะครับมีเรื่องเตือนภัยที่ใกล้ตัวมากๆโดยปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือย่านเศรษฐกิจแหล่งการค้าหรือย่านช้อปปิ้งที่มีผู้คนพลุกพล่านก็จะกลายเป็นแหล่งหากินของแก๊งนักล้วงกระเป๋า โดยเฉพาะแก๊งต่างด้าวที่เข้ามาตระเวนก่อเหตุกันมากขึ้น เราจะมีวิธีป้องกันตัวอย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสันสนีมีชูสาร
ช่วงรู้เล่ห์ทันภัยกับดิฉันสันสนีมีชูสาร เรื่องราวเตือนภัยค่ำคืนนี้ ย้ำพิเศษสำหรับคุณสุภาพสตรีโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าชอบช้อปปิ้งในแหล่งที่มีผู้คนพลุกพล่าน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ตลาดนัดหรือถนนคนเดิน จงระวังแก๊งล้วงกระเป๋าค่ะ ล่าสุดมีผู้เสียหายถูกล้วงกระเป๋าบนสะพานท่าเรือประตูน้ำกล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมคนร้ายได้ชัดเจน ตั้งแต่ยืนเลือกเหยื่อตามประกบไปจนถึงวินาทีก่อเหตุเรามีภาพเหตุการณ์นี้แบบช็อตต่อช็อตค่ะ
เดินออกมาจากแพลตินัมข้ามสะพานมาข้ามคลองแสนแสบเพื่อที่จะมาทำงานที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามีคน มือมาชนเราเดินตามนั่นแหละมือมาชนเราแต่เราไม่คิดว่าเขาเป็น
ครับ
มิจฉาชีพ ก็คือเรา เอาปกติด้วยความที่เราต้องติดต่อกับคน
อืม
คนหลายๆคนดังนั้นมือถือจะใส่ไว้ข้างๆข้างกระเป๋าเพราะว่าเป็นเวลาทำงานกลางวันเลยสิบโมงเช้า
ครับ ครับ
ก็พอใส่ไว้เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็พอเขาเขามือมาชนเราเขามาบอกว่าเราเขาขอโทษขอโทษครับอย่างเงี้ยเราก็ไม่เลยไม่เอะใจอีก
กล้องวงจรปิดตัวแรกเชิงสะพานท่าเรือคลองแสนแสบย่านประตูน้ำบันทึกภาพหญิงสาวสวมเสื้อแขนยาวลายสก๊อตขาวดำสะพายเป้ไว้ด้านหลังเดินมาจากห้างแพลตินัมผ่านแยกประตูน้ำข้ามสะพานมุ่งหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยมีชายต้องสงสัยสองคนเดินตามมาติดๆกล้องวงจรปิดอีกตัวจับภาพชายทั้งสองคนคนแรกสวมเสื้อยืดเหลืองฟ้าสะพายกระเป๋าเฉียงสีดำเดินตามหลังมาในระยะกระชั้นชิดเบียดผู้เสียหายส่วนอีกคนสวมเสื้อยืดสีดำ สะพายกระเป๋าเดินตามหลังเพื่อประกบเหยื่ออีกชั้น หากสังเกตให้ดีเมื่อทั้งคู่ประชิดตัวเหยื่อได้คนร้ายที่สวมเสื้อสีเหลืองฟ้าได้เอื้อมมือเปิดกระเป๋าเป้เหยื่อก่อนล้วงเอาโทรศัพท์ ไอโฟน สองเครื่องแล้วรีบฉีกตัวออกด้านซ้ายเพื่อข้ามถนนไปอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว พฤติกรรมโจรแก๊งนี้ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงสิบนาที
ด้วยความที่ไม่ค่อยได้ไปย่านนั้นบ่อยหรือไปบ่อยแต่ก็ไม่เคยเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นที่ว่าเออเราไม่รู้จริงๆว่าแท็กติกของคนพวกนี้เป็นยังไง
หลังจากได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหยื่อสาวแก๊งล้วงกระเป๋ายอมรับว่าหากไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่าแก๊งล้วงกระเป๋าทั้งสองรายปักหลักเลือกหาเหยื่ออยู่บนสะพานท่าเรือด้วยการจับจ้องไปที่กระเป๋าสะพายของผู้คนที่เดินผ่านไปมา
ถ้านั่งสังเกตกันจริงๆเนี่ยพวกนี้น่าสงสัยอยู่แล้ว คือขนาดส่วนตัวไม่ได้เป็นตำรวจแต่นั่งดูกล้องอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะเราก็จะสังเกตแล้วว่าคนนี้น่าสงสัยนะสองคนนี้เดินอยู่บนสะพานอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยเดินข้ามไปข้ามมาเล็งกระเป๋าคนอื่นตลอดเงี้ย คือเหมือนแบบเขาพยายามเดินเกาะกลุ่มกับคนข้ามถนน ซึ่ง เอ่อถ้ามีจังหวะเขาคงคงคว้าได้แต่บางทีเขาอาจจะไม่มีจังหวะหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ก็อยู่อย่างนั้นมันน่าสงสัยอะ
ตำรวจสน.ปทุมวันขึ้นบัญชีดำและทำประวัติแก๊งล้วงกระเป๋าไว้สามกลุ่มประกอบด้วยแก๊งเวียดนามที่แฝงตัวมาในคราบนักท่องเที่ยวแก๊งกัมพูชาที่แฝงตัวมาในคราบของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน และแก๊งคนไทย พฤติกรรมคนร้ายจะทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนทั้งคนเดินประกบเหยื่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ คนล้วงคนเก็บของและคนนำไปขาย
ก็จะมีคนคนหนึ่งมากระแทกข้างขวานะครับแต่คนร้ายคนที่ล้วงก็คือคนที่อยู่ข้างซ้ายเขาจะดูว่าคนเหยื่อเนี่ยสะพายกระเป๋าข้างไหน เขาจะทำให้เหยื่อหลงประเด็น ไปสนใจในอีกฝั่งหนึ่ง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแต่อีกอีกฝั่งหนึ่งจะมีคนล้วงละ กว่าจะหันมาเห็นหน้าแต่ของกลางไม่อยู่กับตัวเขา
ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สน.ปทุมวันเพียงโรงพักเดียวสามารถจับกลุ่มแก๊งล้วงกระเป๋าแก๊งกรีดกระเป๋าชาวต่างชาติได้มากกว่า ยี่สิบ คนแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุกับคนไทยและนักท่องเที่ยวในย่านประตูน้ำราชประสงค์สถานีรถไฟฟ้าสยามและสนามกีฬาแห่งชาติ
ข้อมูล กลุ่มคนมาจากกลุ่มคนเดียวกันและจากการ สืบสวนพบว่ากลุ่มนี้ มีที่อยู่ในประเทศเวียดนามเหมือนกับมาจากหมู่บ้านเดียวกัน
ตำรวจยอมรับว่ามีมิจฉาชีพชาวต่างชาติหลายกลุ่มที่ใช้ประเทศไทยเป็นแหล่งหากินการป้องกันและติดตามจับกลุ่มแก๊งล้วงกระเป๋าทำได้ยากเพราะคนกลุ่มนี้ลงมือเป็นขบวนการสลับสับเปลี่ยนเข้ามาก่อเหตุ การรู้เท่าทันโจรจึงเป็นมาตรการที่ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้ระมัดระวังตัวเองหากต้องไปอยู่ในจุดที่คนพลุกพล่านควรระวังกระเป๋าหรือเก็บทรัพย์สินของตัวเองให้มิดชิดหากพบความผิดปกติใดๆควรรีบแจ้งตำรวจทันทีเพื่อปิดช่องการก่อเหตุของคนร้าย ระยะหลังมานี้แก๊งมิจฉาชีพที่เข้ามาก่อเหตุล้วงกระเป๋าในบ้านเรามักเป็นมิจฉาชีพที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นค่ะจึงย้ำพิเศษเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่ชอบเดินในแหล่งที่มีผู้คนพลุกพล่านควรหลีกเลี่ยงการสะพายกระเป๋าที่มีซิปด้านบนหรือเป้เพราะง่ายต่อการก่อเหตุค่ะ และควรระวังทุกครั้งที่หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ออกจากกระเป๋าสะพายเพราะเราไม่รู้ว่ามีมิจฉาชีพจ้องที่จะก่อเหตุเราหรือไม่พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะคุณต้องรู้กลโกงรู้ทันเล่โจรกับรู้เล่ทันภัย
คุณผู้ชมสามารถแจ้งเบาะแสและร่วมให้ข้อมูลกับทีมงานรู้เล่ทันภัยได้ที่ช่องทางต่างๆเหล่านี้ครับ ช่วงหน้าพิสูจน์ความเชื่อเราจะนำคุณผู้ชมไปติดตามพิธีกรรมปรุงยาอาคมที่ชื่อว่ายาวาสนาปราบไตรภพที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของเมืองเหนือ